พี่น้อง
ให้วีทีเขาแนะนำก็ได้ อันนี้เป็นขั้นตอนอะไรคะ
ตัวนี้จะเป็นตัวโฟโนค่ะ
เป็นการผลักวิตามินนะคะ
เป็นการถอดวิตามินใช่
วิตามินตอนนี้กำลังลงตัวไหนอยู่คะ
ตัวนี้จะเป็นตัวคอลลาเจนค่ะ
เป็นการผลักคอลลาเจนให้กับผิวหน้านะคะคอลลาเจนก็จะช่วยในเรื่องของผิวหน้ากระจ่างใสบำรุง
ใช่เป็นใช่ค่ะ
หลังจากที่แต่งหน้ามาเยอะเห็นไหมนี่หน้าใบไหมอันนี้ไม่มีฟิลเตอร์ใช่ไหม
ไม่มี
อุ้ยลดมาก แต่งหน้ามาเยอะ
Facebook มีฟิลเตอร์มาหึงเหรอเธอ
แต่งหน้ามาเยอะพักผ่อนน้อย แล้วก็รู้สึกว่าหน้าไม่ค่อยแบบว่าไม่ค่อยสดใส ไม่ค่อย bright อย่างเงี้ยคอลลาเจนก็จะช่วยกระตุ้นด้วย
ทำไมถึงได้มาเปิดคลินิกอีกคลินิกเรามีหมอ100 คนนะครับ
ก็จริงๆแล้วเราไม่ใช่คลินิกศัลยกรรม เราเป็นคลินิกเสริมความงามเป็นหัตถการทุกอย่าง รักษาสิวก็มีนะ รักษาสิวแล้วก็หน้าใสรักษาฝ้าแล้วก็มีเป็นฉีดทุกหัตถการเลยโบท็อกฟิลเลอร์เลเซอร์ก็มีนะเลเซอร์ขนหนวดขนบิกินี่ก็มี ขนน้องสาวน้องชายก็มี
เขาบอกว่าธุรกิจนี่เจ้าได้เงินไข่ได้แท้ๆท่าน มาเอาโลดมาเฮ็ดพี่น้อง
มาเอาโลด
อันนี้ร้านบ้านได้เปิดด้วยคลินิกบ้านได้เปิดเพราะว่าเปิดวันที่7อยู่ตรงไหนเอาอยู่ในกลางเมืองขอนแก่นเลยนะ
วันที่7วันที่ 7 อยู่เอานี้
สาขา1ใช่ไหมนี่
ใช่สาขาหนึ่ง เดี๋ยวก็จะไปกรุงเทพต่อถ้าปัง
เปิด รับพนักงานขายไหมคะ
ตอนนี้เต็มแล้วตอนนี้พนักงานเต็มแล้ว
ตอนนี้พนักงานร้านเรากี่คน
ตอนนี้มีทั้งหมด4 คนเนาะ
อยากไปรักษาฝ้าจังอยู่ไหนนี่เขาบอก
อยู่ที่ขอนแก่นค่ะอยู่ตรงแถววันฟูเฟมถ้าใครไม่เจอเนาะรู้จัก ศาลหลักเมืองไหมคะศาลหลักเมืองขี่ขึ้นมาปุ๊บจะเจอแจ่วฮ้อนฟูเฟมชื่อว่าถนนประชาสำราญใช่ไหม
ตอนนี้คือเราเปิดเพจเปิดอะไรยังร้าน
เปิดเพจหมดแล้วพิมพ์เข้าไปว่าเด็กออร่าเมดิคอลคลินิก add ไลน์ @The Aura Medical จะมีแอดมินเราตอบอยู่เอาคือเร็ว
เป็น
เอางี้
คอยจะเทส
คลินิกเราจะเปิดวันแรกวันที่อะไหรนะ
วันที่7ค่ะ 11 โมงตรง
7 พฤศจิกายนใครอยากมาเจอผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
มาเลย
มีสิงโตแห่ไหมนี่
มีพิธีพราหมณ์อัน เลิศแล้วก็มีเชิด
เชิญชวนแฟนคลับมาเปิดงานได้ไหมแบบ
มาได้เลยใครที่มาจะได้ทานกระเพาะปลาแล้วก็ได้ทานเค้กลอดช่อง
มา มีโรงทานมีอะไรไหมนี่ ปาด ฝากด้วยนะครับคลินิกแห่งใหม่ไว้ใจโกกิไว้ใจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ราคาหลักร้อยมาเฮ็ดรวด
ฝากด้วย หลักร้อยรู้ไหมกำลังทำหน้าอยู่เนี่ยทำหมดเลยนะทำทั้งหมดอะประมาณเกือบ12ขั้นตอนใช่มีฉายแสงมีมาร์กหน้ามีทุกอย่างหมดเลย แต่วันนี้เราอาจจะไม่ต้องฉายเนาะเราก็มาร์กมาเลย
ต่อไปเนี้ยทุกคน ก็สิมาเฮ็ดสูมือได้พี่น้องเพราะคลินิกเจ้าของ
แล้ว เลเซอร์ไม่ได้ว่าพนักงานทำเองนะหมอ
โอ้หมอ
เครื่องเลเซอร์เครื่องทุกอย่างหมอทำให้หมดเลย
ก็ต้องจองคิวเป็นบอลนี่
ต้องวันแรกก็มีหมอเลยค่ะ
ขอที่ช่วยเลยพี่
เปิดวันแรกก็มีหมอเข้าเลยบ่าย
ปกติใครรับตาได้พี่น้องแต่อันนี้ถ้าแน่อยากไรสดซื้อ
เปิดวันแรกก็คือหมอเข้าบ่ายโมงตรงถึง1 ทุ่ม
หลับตา
จับได้มันเข้าตาหรอ
ใช่
บอกฉันนี่แหละไปสู้นะเพื่อน รบกวนเพื่อนรบกวนงานของเจ้าพนักงาน
ได้อยู่ ถามว่าตัวทรีทเมนต์หน้าใสถามว่าทำไมถึงต้องมาทำอ่ะอย่างเช่นเอาง่ายๆเหมือนเราทาครีมอย่างเงี้ย
เอาอันเปิดทั้งผับเปิดทั้งคาเฟ่เปิดทั้งอันคลินิกเขาสิบอกว่าเขาเป็นปอบเลย
อ่ะไม่เราหาเงินค่า built-in บ้านช่วยพี่ไง
อ๋อ
เห็นพี่บ่นมาช่วงนี้อ่ะ built-in เยอะทาสีก็เยอะ
ใครอยากหน้าใสนะครับดูสิโอ้ย บอกเลยว่า Facebook ขันกล้องสุดกับบลอดด้วยผู้ใดก็ได้
คือทำทรีทเมนต์อ่ะมันจะเหมือนเราทา skincare แบบ
ใช่ก็คือเหมือนมันแบบ
ยิ่งกว่าทา skincare เนาะ
มันซึมเข้าไปแบบสิบเท่า
มันซึมเข้าไปเลยแล้วก็มันแบบว่ามันเป็นตัวตุ้น
กับเบื้องหน้าเขาเห็นแน่พี่น้องผู้งามมาสั่น
แมนอ่ะคุณพี่ชื่ออะไรคะชื่ออะไร
เอาอัน
ชื่อปานค่ะ
ชื่อฟ้า
ที่นี่พนักงานเรามีทั้งหมด
ปาน ปานค่ะ
คุณหมอนี่มาจากไหนหมอเรานี่
คุณหมอก็คือเป็นแพทย์อ่ะ
ไม่ใช่หมอลำใช่ไหม
เป็นหมอนี่เลยเป็นหมอแพทย์เฉพาะทางใช่
อืม
คุณหมอก็คือทุกคนแบบว่าโอ้โหบอกเลยว่าเป็นหมอแพทย์เฉพาะทางหมดเลยใช่
อืม
หมอแต่ละคนก็จะเก่งคนละแบบนะบางคนฉีดฟิลเลอร์สวยปั้นปากสวยใครอยากฉีดปากก็มีนะ
เอาหรอ
ใช่ฉีดปากฉีดใต้ตามียาเพี้ยนใต้ตานั่งโบแห้งเออนั่งมาฉีดอยู่
ฉีดปากโปงอย่างนี้ได้หรอ
ไม่โปค่ะที่คลินิกเราไม่เอาปากโปไม่เอาปากแบบว่าแบบเหมือนอะไรต่อ
อันนี้คือเครื่องแบบพร้อมแล้วทุกคนมีแล้วหมดเราทุกอย่างเลย
มีครบหมดทุกอย่างค่ะเลเซอร์มีทุกอย่าง
เปิดวันที่ 7พี่น้อง
ใครที่รู้สึกว่าผิวหน้าหย่อนคล้อยแล้วก็มีพวกเอาง่ายๆแบบพวกแพงๆอยู่กรุงเทพอ่ะมีหมดเลยนะสกาลต้าเรเดียสมีทุกอย่างมีหมดเลยอันต้าฟอร์เมอร์ยกกระชับก็มีหรือว่าใครอยากมาแบบมามีลูกไหมมีลูกอยากรักษาสิวเป็นสิวไม่หายสักทีก็มารักษาได้แล้วก็ใครที่เป็นฝ้าเป็นกระเป็นอะไรเงี้ยหน้าไม่ค่อยแบบว่าสว่างสีผิวไม่สม่ำเสมอมาทำทรีทเมนต์จะช่วย
อืม อืม ขอนแก่นนะครับอยู่ขอนแก่นนะทุกคน
มาเลยทุกคนหลักร้อยจริงๆเราไม่เน้นเอากำไรเราไม่เอาลูกค้ามาระยะยาว
มาอุดหนุนแน่ หาเงินคาบิวอิน
มาแน่มาแน่
รถกามีไหมนี่เขาบอก
รู้ไหมวันนี้มีคนโทรมาบอกว่าอยากเป็นชายแล้ว
อย่าฟาวเขาไม่ได้เปิดอยู่ยังไม่หยาดแฟนชายอยู่นี่
มีคนโทรมาพี่ขอแฟรนไชส์ที่กรุงเทพได้ไหมมาสั่งโอ๊ย เดี๋ยวให้หนูเปิดก่อนดูผลประกอบการก่อนพี่อย่าเพิ่งตัดสินใจนะคะ
ดูผลงานซะก่อน
ดูผลงานก่อน แล้วก็ที่นี่ของเราก็มีหมด
โกกิจะเป็นยังไงบ้างคะกลางวันอยู่ฟินกลางวันอยู่ออร่า
เราก็ต้องทำให้มันได้ 24 ชั่วโมง
กลางคืนอยู่ฟินขับ
ทำให้มันได้24ชั่วโมงแล้วเราก็จะเป็นคนเก๋
ต่อไปนี้พี่น้องก็จะไม่ใช่หนาสมือเดียว
ก็ถามว่าทำอะไรภาษาทำทรีทเมนต์หน้าใสทรีทเมนต์หน้าใสถ้าใครบอกว่าอยากมาทำเอาง่ายๆถ้าจำชื่อโปรแกรมไม่ได้เนาะ Aura White Project จำไม่ได้ก็เป็นทรีทเมนต์มาทำทรีทเมนต์หน้าใสพูดแค่นี้ทุกคนรู้เลยเนาะ
อืม
ต่อไปจะเป็นการทำอะไรคะ
เป็นตัวไคโอเย็นค่ะ
ไคโอเอ็น
จองโปรได้เลยไหมครับวันนี้เขาบอก
เลย
add ไลน์เลยค่ะ @medical clinic หรือว่าทักไปที่เพจเลยค่ะ medical clinic ขอนแก่นนะคะ The Aura Medical นะคะ
มีทำตาสองชั้นไหม
ยังไม่มีศัลยกรรมค่ะ
เรา คือเราไม่มีศัลยกรรมเนาะแต่ในอนาคตเราก็ไม่
ก็ไม่แน่
แน่ไม่นอนอาจจะเพิ่มแต่ว่าตอนนี้เราเอาแบบ
ใช่
ทำแล้วสวย มือนี้ก่อน
ใช่ถามว่าทำไมถึงกล้าทำตรงนี้เพราะว่าเรามาทำแล้วแล้วมันเลิศเราถึงขาย
เออ อืม
ตอนนี้ไม่มีศัลยกรรมเพราะว่าเรายังไม่ทำแล้วมันสวยไงถ้าทำแล้วมันสวยเดี๋ยวจะมาขาย
อืม
อันนี้เป็นวิตามินตัวไหนจ๊ะ
ตัวนี้จะเป็นอะโลเวล่าค่ะแล้วก็วิซี
อะโลเวล่านะคะก็จะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าใครที่ผิวหน้าแห้งแตกเขิบนะคะก็สามารถมาแต่ง
ใช่
อืม
มาปั่นวิตามินตรงนี้ได้นะคะ
แล้ว
ใครแต่เขือบมาจ้า
ใครแตกเขิบมาโหลด
ใช่แล้วก็จะเป็นวิซีค่ะ
มีวิตซีด้วยช่วยให้หน้าวิตซีช่วยให้หน้าสว่างกระจ่างใสนะใครที่เป็นรอยดำรอยแดงก็จะช่วยได้ตรงนี้นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ลดฝ้ากระจุดด่างดำ
มาทำได้นะทุกอาทิตย์มาทำเลยบอสว่างก็จะให้บอสเข้ามาเลยนะคะบำรุงผิวหน้าทำปุ๊บหน้าใบเลยอันนี้ไม่โกหกกล้องสดใช่ไหมเดี๋ยวรอดูตอนทำเสร็จ
ก็ดูสิเลิกกระดอ
เออเลยอุ้ย
ค่ะเดี๋ยวนะคะ
พี่น้องมาโหลดเปิดวันที่7มาก่อนมือแรกสิว่าเต็มพื้นที่ห้องกัน
บ่ต้องมาอุดหนุนกันได้มาเฮ็ดบุญรวมกันเด้อวันที่7น่ะ
บอสุกใส่เบิด FC
เอาก็ไหนกันพนักงานมีสองคนนี่
ผู้ใดข้ามผู้ใดมองผู้ใดเขาอัน นั่นอันนี้ก็
ใครหน้าเข้าฝ้าก็มาได้ใครที่แบบว่ารู้สึกว่าผิวหน้าแบบบอไหลบอใสแหมกับมา
สบายหน้ามากเลย อืม
ดูแลที่เนี่ยเราสมมุติว่าใครเป็นสิวเราจะรักษาให้จนกว่าจะหายนะ
อืม
ใช่กล้าพูดเลยว่าจนกว่าจะหาย
เราไม่เลี้ยงคนไข้นะ
เราไม่ได้คนไข้แล้วก็ที่สำคัญคือเวลาเข้ามาเนี่ยเราจะมีการ
ข้านเลี้ยงไง
เขาเรียกอะไรประมวลให้ว่าต้องกดสิวเท่าไหร่ต้องรักษาสิวยังไงต้องอะไรให้หมดทุกอย่างเลยแล้วก็บอกเลยว่าถ้าไม่หายไม่ให้ออกไป
ใช่ไหมว่าครบวงจร
ครบวงจรคือตัวยาที่จะให้ไปเนี่ยบอกเลยว่าเป็นเวชสำอางหมดเลยนะเป็นจากโรงพยาบาลหมดเลยนะไม่ได้ไปเป็นครีมแบบว่าในห้างอะไรอย่างนี้นะ บอกเลยว่ามาโหลดเด้อ เลิศ ไม่ต้องเฮียงหลานนอนจ้านอนหลับให้เขาจะเอาอันนี้ซะ
คือใครอยากแบบว่า ไม่อยากหมองไม่อยากเศร้า ใครอยากมีแฟนมาทำเลยเอาแสดงว่าไม่มีแฟนแล้ว
แล้วทำไมช่วงนี้ถึงอยากเข้าคลินิกคะงง
เอาก็ ที่นี่จะคว้าก็ต้องอันนี้ตัวก็ต้อง
กะเลยว่าไม่มีกระเบียนไปที่นี่จะเถื่อ
แห้งจะต้องค่ะจากหน้าขาวอยู่แล้ว
ช่วงนี้ก็เบิกบานเนาะ
พอเป็นดีออร่าก็ต้องขาวกว่าเก่า เมื่อกี้มันสิผสมไปดีอันดีออร่าเด
ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างคะถามคนไข้ก่อนว่ารู้สึกยังไงบ้าง
เย็นหน้าแล้วก็เป็นนิ่มๆ
สบายไหม
ใช่ รู้สึกมันหน้าเหมือน มันนิ่มๆไงตอนนี้คือรู้สึกมันเป็น
มันนิ่ม
เย็นๆบ่มีความเจ็บปวด
ไม่เจ็บไม่ปวดไม่เจ็บไม่ปวดไม่อะไรเลยทุกคนแบบคนอย่างเครื่อง
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
มีทำบีบีโกไหมครับตอนนี้เขาบอก
ยัง
อย่างคือบีบีโก
ยังค่ะบีบีโกมันไม่เลิศทุกคนไม่ต้องไปทำหรอกบีบีโกคือหมายถึงว่าทำให้หน้ามัน
หน้ามันใบ
มาไปเข้าห้องแพทย์ ให้หมอแนะนำจะฉีดอยากหน้าใสใช่ไหมฉีดได้หมดเลย skin booster มีหมดทุกยี่ห้ออยากฉีดอะไรบอกเลยที่เนี่ยบอกก่อนนะว่า ยามีอย.แล้วก็หมอมีใบวอ มีประสบการณ์หมดเลย ถ้าไม่สวย
หมอมีแต่หมอเลิศๆเขาเอามาหน่ะพี่น้อง
สลายได้เลย ไม่ต้องกลับไปไหน
ทำไมถึงมาเปิดคลินิกถามดูเอาบอกสู่เป็นฟังแน่เขามีความรู้ด้านนี้ตีเขาขึ้นให้คลินิก
อ๋อหนูเคยฝึกงานที่คลินิกมาก่อนก่อนที่จะไปอยู่กับพี่ชายนะคะ มีโอกาสได้ไปฝึกงานที่คลินิกประมาณ3
อืม
เดือน แล้วทีเนี้ยประจวบกับว่าเราอ่ะวันนั้นมาดูที่ที่นี่แล้วทีนี้ก็เลยมาเจอว่าโอเคแบบ คุณแม่ที่รู้จักกันเขาบอกว่าเขาดูแลไม่ไหวเราก็เลยโอเค แบบอยากให้เรามาทำอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออเราก็มีความรู้ความสามารถในการบริหารตรงนี้อยู่ก็เลยมาทำเพิ่ม อีกอย่างหนึงคือความชอบส่วนตัวคือชอบเข้าคลินิกอยู่แล้วแล้วก็
อืม
พนักงานทุกคนต่างๆ ในเครือเขาก็ชอบทำความสวยความงามอยู่แล้วไหม ก็เลยมาเปิดไว้เผื่อน้องแอนนี่น้องสแตมน้องยูริ
อืม
ผู้ใดอีก ทุกคนในค่ายไหมอยากมาหรือว่าศิลปินหรือว่า host หรือว่าพนักงานมาว่าซังอยากมาทำอะไรเงี้ยก็คือ หนึ่งแหละสวยสองปลอดภัยสามเลยคือมั่นใจ ถ้าไม่สวยไม่ปลอดภัยไม่มั่นใจ ทุกคนฉีดไปแล้วอุ๊ย มันคือบอสวยแท้อย่างเงี้ยเราจะให้ทุกคนกลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วก็ดูแลให้ฟรีเลย ถ้าฉีดไปแล้วไม่สวย สวยขึ้นมากเลย ก็หลังๆมาก็แอบมาคลินิกบ่อยเด้มาลอยให้หมอเติมให้
ตอนนี้กำลังทำอยู่กำลังตกแต่งความสวยงามปรับปรุงความสวยงามให้มันเลิศ
ตอนนี้ก็กำลังปรับปรุงใช่วันที่7ก็คือพร้อมครบทุกอย่าง
อำเภอเมืองขอนแก่นมาเลยง่ายมาก
ได้
เอา จะลูกค้าฟินขากับสิวันอยู่เบิดตัวนี้
มาเราก็จะมีส่วนลดสำหรับลูกค้าฟินคลับด้วย
แม่แม่ฟินขาแม่แม่โตเกียว
ลูกค้าฟินคลับที่มีบิลใบเสร็จก็มาแลก gift voucher ที่นี่ได้อะไรเงี้ย
แม่แม่โตเกียวก็จะมาโอ้ย
ไม่ว่าตะเกียงก็มาได้ มันเลิศนะบอกเลยว่ามันเลิศ
เอาเบนมาเฮ็ดอะไรเนี่ย
อุ้ยล่าสุดมีคนทักมาในเพจว่ามีโปรอะไรบ้างคะ
เลิศ
แอดมินตอบนะคะแอดมินไปตอบนะ
วันที่7เจอกันเด้อพี่น้อง
เจอกันใครที่มาได้มากินกระเพาะปลา แล้วก็ได้มาทานเค้กลอดช่องแล้วก็มาที่นี่เลย มาร่วมทำบุญกันได้
กำลังเสีย มินิคอนเสิร์ตบ่ได้ลืม เวลาห้ามบ่ได้
เขาจะว่า
ลืมข้าว คันบ่มีหยังก็สิ เวทีตั้งเขาคนไม่หลายพี่น้องเนาะ
ค่อยทำย้อนหลังปีหน้า
ปีนี้ซ้ายว่าปีหน้าหอดเวลาเฮ็ดแต่ก็เอารถเฮา
เขาว่าไงบ้างนะ เพจคลินิกชื่ออะไรคะ The Aura Medical หรือว่า The Aura
เอาโชว์เขา เนี่ย
The Aura นะคะ The Aura Medical Clinic ตอนนี้ก็จะเป็นภาพสีดำหน่อยนะคะเพราะว่าอยู่ในช่วงการไว้ทุกข์นะคะ ก็ นี่เลยค่ะ นี่เลย The Aura Medical Clinic เนาะถ้าเกิดว่าเป็นพูดตามภาษาอ่านก็จะเป็น The Aura
ใช่
ทักเพจมาเลยนะคะ
ซอยสุนทรีเก่าหรือว่าซอยเอนเตอร์เทน
ซอยสุนทรี อะไรคะเอนเตอร์เทนซอยเอนเตอร์เท่
อ่า ใช
น
หรือว่าซอยสุนทรีเก่า
ซอยสุนทรีเก่านั่นเอง
แต่จะให้น้องเบนมาทำผิวหน้าอยู่นี่เลือด
ต้องมา
เบนมาเซ
อยู่ที่ไหนคะ
คุณนะเขาจะพาเพื่อนๆไปกันเต็มเลย
ถามเลยทีนี้เขารู้จักหมดมีคลินิกเดียวในซอย
เดี๋ยวมันขึ้นหมุดไปนี่
กำลังจะขึ้น
เฮ้ยไปเด้อ
<coughs> ไม่ทำแล้ว
วันนี้7คนน่าจะมาเยอะมากเตียก็เยอะเป็น150ตัว100เลยล่ะบอกไว้ก่อนอีหลี
วันที่7 น่าจะ เราเครียดเดี๋ยวมันนี้เขาเครียดอะไรทีละจะคุณ
กับบอกแม่มาเขามาแสดงความยินดีไง FC เขาจะมา
ก็เราก็จะลงคิวไว้นะแล้วก็ให้เขาไปกินข้าวอะไรรอแล้วก็นัดเข้ามาแล้วให้
ถ้าโพสเชิญชวนเนี่ยคือเพียบ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราจะมี front ไว้โทร follow ลูกค้าอยู่แล้วว่า
วันแรกคือยังไงก็โอ้ยหลาย
อืม
เตรียมตัวกินข้าวซอยกินข้าวไว้ไรลงไป
นอนมาเยอะๆนะกินข้าวมาเยอะๆสวยขึ้นมากอ๋อก็ตั้งแต่มาเปิดคลินิกเองก็มาให้หมอฉีดให้หมอเติมให้ทุกวันนี้ก็คือหน้า
ได้ค่ะ
ก็คือแบบว่าไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วที่มีสิวมีอะไรเงี้ยทุกวันนี้ก็ไม่มีแล้ว หน้าคือแบบเป๊ะมาก
นี่มองจอดรถบาจ้า
ก็นี่ไงเรียงจอดได้เลย
จอดได้
อาจจะเดินไกลหน่อยแต่ก็เรียงจอดได้เลย
คือไว้ใจอ่ะครอบครัวนี้อยากทำมากเพราะพี่น้องเอาของดีมาให้แน่เลย
ทุกคนฟิลเลอร์เรา
อยากอยู่ขอนแก่นจังครับผม
ทุกคนฟิลเลอร์เรามีหลายเรามีให้เลือกตั้งแต่ตัวเกาหลีกับตัวอเมริกาเลยนะ ยี่ห้อเลทเลนอะที่แบบว่ายี่ห้อพรีเมียมสุดอะก็มีหมดเลย แล้วก็ไหนจะมีอันนี้โบท็อกก็มียี่ห้อเกาอเมริกาก็มีนะพรีเมียม
ด้อม support บอบบิ๊กเจ้าอาหารไปแจกวันที่7นะคะ
อุ้ยเลิศขอบคุณนะคะ
สิบฟูดทักจอดเต็มอันซอยอันพื้นที่นี่ที่พี่น้องบัดนี้
จอดกระจอดทั้งขางเด้อแต่เขาจะไปจอดรถ
เพราะมันงานตุ๊จีน
พูดทางกันเลยจอดแค่รถลูกค้าเอาเขาจะไปนางแก็บมาตี
ต่อไปจะเป็นบำรุงใต้ตานะคะ
อาจจะ
จะเป็นตัวนี้เป็นไอโซนิกนะ
ฟินแล้วคาเฟ่ใกล้คลินิกต้องมาแล้วนะคะเขาบอกเอา
ข้างๆอุ้ยเขาซื้อไปแล้ว
มองจอดมัน
มันมองจอดมันเอาไปให้ลูกค้าจอดซะ
เอาไปให้ลูกค้าครับ บอกฟินแล้วคาเฟ่กับมิเคกินยี่ดอก บินละหมื่น บินต่ำกว่าหมื่นให้กินครึ่งก้อนถ้าบินหมื่นให้กินเต็มก้อน เอา
ขอโทษนะคะ
คนคือมาถามหาบีบีคือเดินบีบีคือเรียนอย่างไรเถอะ
ก็จะมี
เขามันเป็นบีบีโกอะ
บีบี
บีกูเรียนพะนะ กูเรียนมา
เอาง่ายๆของเราอ่ะยิ่งกว่าบีบีโกอีกก็คือเราจะมีตัวเขาเรียกว่าอะไรมีตัวหน้าใส ก็คือเป็นโปรแกรมเขาเรียกว่าอะไรเป็นชาแนล
กระเบื้องหน้าเจ้าของคลินิกเนี่ยพี่น้องพูน่ะ
ใสมาก
อันนี้หนูไม่ได้ฉีดบีบีโกนะหนูฉีดชาแนลนะชาแนลแล้วก็มี หลายตัวเนาะแล้วก็ไหนไหนจะเป็นตัวอะไรอีกที่เราฉีดแล้วมันทำให้มันรู้หน้าพวก
ตัวนี้จะเป็นบำรุงใต้ตาค่ะจะอุ่นๆนิดนึงพักร้อนให้แก้ม
เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่เราฉีดแล้วหน้ามันใสอะที่เราไปฉีดอะโคเรียสกิน
อันนี้จะเป็นพวก
ยิ่งกว่าบีบีโกอีกก็คือโคเรียสกิน
อันนี้ทำอะไรให้นี่พี่เขาพูดให้ฟังหน่อย
เป็นบำรุงใต้ตาค่ะเป็นไอโซนิก
นอนดึกๆเงี้ยหรอ
ใช่สำหรับใครใต้ตาคล้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อบำรุงรอบดวงตา
ทำงานเยอะๆอุ้ยพี่น้องมันก็เป็นกรุงเทพมันขึ้นจะรอเนาะ
ร้อนไหมคะ
ไม่รู้สึกอะไร
ไม่รู้สึกใช่ไหมเดี๋ยว
รู้แต่ว่านิ่มๆ
ตอนนี้
นี่เบิร์ดแม่เลย
เดี๋ยวปัดให้
โอ้ยมันไม่หยิบอ่ะ
ปัดใช้ขึ้นหนาว
หนาวเหรอ หนาวไหม
หนาวเร็วดิ
โอเคถ้าหนาวแล้วก็ดีแต่ว่านี่ร้อน
กสิหอนตัวบังเสือเพิ่นแน่ไม่พบอุดมพรให้
<laughs> โอ้ย
รอเนี่ยค่ะ
ไม่ครับ
แล้วก็มีดิปผิววิตามินบำรุงตับก็มีนะ
หมายว่าผิว
Hangover Detox
ถ้าอยากผิวขาวล่ะสมมติผิวออร่าแบบสว่างสบายขึ้นแน่สิ
ก็มีค่ะมีหมดเลย
กินบางทีกินคอลลาเจนแล้วมันเหนื่อยสินะ
เป็นสูตรท็อปไปเลยอืม
มีหมดเลยเป็นสูตรของคลินิกที่คุณหมอคิดให้เลยเป็นสูตรที่คุณหมอคิดให้เลยนะคะ อ่ะ ก็มีหมดเลยมีฉีดเพื่อบำรุงผิวใสผิวขาวแล้วก็มีฉีดบำรุงตับดีท็อกร่างกายให้ร่างกายมัน fresh มันใครกินเหล้าเยอะอย่างเงี้ยกินเหล้าเยอะบำรุงตับหน่อยดีท็อกหน่อย
กันยีนี้ซุปแอนโฮด80คนกับสิบว่าสีสมุดบันนี้
โฮสเตรียมแล้วคนละกระปุก
ป้าดหากินน้ำซุปโฮดเลยกับพ่อแห้งกับพี่น้อง
คูณไปเลย ใช่เบื้องต้นโฮสก็บอกว่าจะมาบำรุง
อ๋อโปรบำรุงตับใช่ไหม
แล้ว ใช่
ตายแล้วบัดนี้
แล้วยาของเราทุกอย่างตรวจสอบได้หมดโบท็อกก่อนจะฉีดให้สแกนกล่องด้วยนะสแกน QR code กับอย.ได้เลยว่าผ่าน ทุกอย่างเป็นของแท้ของจริงหมดเลยเพราะว่าเราอยู่กับโซเชียลเนาะ ก็เหมือนร้านทุกอย่างที่เราทำนั่นแหละ ทุกอย่างก็คือตรวจสอบได้หมด
เดอะออร่า
เดี๋ยวราเมดิคอล
ยังมาเว้นยังมาเว้นมาเดอะออร่ายังมาคือแบบฟินขับพี่น้อง
แมน
จบปะล่ะ
ทำหน้าเสร็จแล้วก็ไปฟินต่อ
จบ ทำหน้าเสร็จก็ไปเที่ยวต่อได้ อยากไปพี่เบนบอกว่าอยากไป
เบนซ์กูมีอันนี้โปรแกรมให้มึงทำเหรอ
พี่เบนมาทำเร็ว
มึงจะ
เดี๋ยวบอสจะซื้อคอร์สให้เอา
บอกเลยหน้ามึงจะใส
คือใครที่หน้าแห้งหน้าเป็นสิวอะไรเงี้ยมีเป็นหลุมสิวก็รักษาได้นะ
ผู้เฒ่ากาลายกันไม่เห็นเลยเนาะแบบพวกผู้เฒ่า
ฝ้ากระเยอะ
ใช
มาทำได้หมดเลย
หน้าแหงหน้าก้านหน้าอย่าง
แล้ว ใครที่หน้าเหี่ยวไม่กระชับอะสามารถมาใช้โปรแกรมสกาลต้าได้ ตัวนี้ก็คือมันช่วยยกเลยใช่ ตัวนี้มาแรงมากสำหรับใครที่เข้าคลินิก
คลินิกเราใหญ่มากนะครับรองรับลูกค้าได้เยอะมากหลวดพี่น้องมาก
ของเธอของรับรองหลาย
แต่ว่าต้องเอาเต็นท์มากางไว้แล้วต้องขออนุญาตกางเต็นท์ไหมนะ
ข้างบนห้องรับรองเยอะมากนะคะ ไม่รับเคสไปปะล่ะ
ลองดูค่ะ
บอกว่าบอกเลยทำบอลไหลมาตีปากเพื่อนที่แล้ววันที่7นี่
ไว้เอาว่า
การันตี
ไปโทรหาที่คลินิกคนหนึ่ง เป็นไป
หาคนไปรวด กับของกันสิเมิดบ่นั่นล่ะ วันแรกเนาะ
หมอเข้าก็สามารถทำได้หมดเลยอ่ะ เลเซอร์ขนก็มีนะทุกคนใครที่มีขนรักแร้มีขนขาขนแขนขน น้องสาวอะไรอย่างเงี้ยสามารถทำได้หมดเลยนะคะ ขนหนวด เคราอะไรเงี้ยก็สามารถไม่เจ็บเลยนะเครื่องเราไม่เจ็บเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อุ่นๆนี่อันนี้นี่
อุ่นมาก
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
อุ่นไอรัก แพงบ่จ้าโอ๊ย
ไม่แพง
จักบาท
หลักร้อยนี่ไม่ถึงพัน
ไม่ถึงพัน
ไม่ถึงพัน
หนึ่งใบเท่ามีทอน
1,000 บาทมีทอนให้ ไม่ยัดเยียดขายด้วยนะลูกค้าจะเอาเท่าไหร่ก็ได้
แม่แซม จากแม่แซมไปเข้าฟินขับแม่ครับก็จะได้นอน
โอ้ยที่ร้านมีเครื่องตีพุงด้วยลืมบอกเห็นหนาไม่แต้มกับแล้วกี่พอมีเครื่องมีโปรแกรมสลายพุง
G5
มีโปรแกรมช่วยสลายเซลลูไลท์เนาะ
ใช่ค่ะเป็นตัว G5
G5 G5 นะคะ
เดี๋ยว คลิปมา
มีหมดเลยอ่ะแม่แซม
จากแม่แซมแบบว่าวิ่งฟินขับก็จะกลางวันแม่แซมก็จะมานอนเอ็นอยู่คลินิก แล้ว
ทำเสร็จแล้วหน้ามันก็จะ bright ขึ้นทุกคนจริงๆนะไม่ได้โกหกใครมีเวลาว่างค่อยมาไม่ต้องรีบมาวันที่7ก็ได้
มันจีหลายบทจริง
ไม่หลายบวชมามือหนาก็ได้เด้อหาเทพนักงานนางตัวแปรกันอยู่กับบ้านทุกมือเปิดทุกวันนะไม่มีวันหยุด เปิดทุกวัน
อืม
11 โมงตรงถึง1 ทุ่มมาเลยทุกวันอยากมาวันไหนก็มา ไม่มีวันหยุด แสงอันตรายต่อตาไหมคะไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ
ไม่อันตรายต่อตานะคะตอนนี้ไม่ใช่เลเซอร์
ปกติจะปิดตาให้คนไข้ค่ะแต่ว่า อันนี้พิเศษใช่ไหม
แต่ว่าอันนี้คือแบบว่าเราต้องการที่จะไลฟ์สด
อันนี้ส่วนตัว
ถ้า ใช่
อืม
ถ้าหัตถการที่ต้องปิดตาแบบโดยแบบบางจำกัดเลยคือเลเซอร์ใช้แสงแล้วก็จะมีเลเซอร์พวกแบบว่าอย่างเช่นแบบว่าเลเซอร์แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรค่าพลังงานสูงๆอย่างเช่น
ใช่ ค่ะ
IPL Super IPL หรือว่า Ultraformer หรือว่าจะเป็น YAG หรือว่าจะเป็นไดโอดอย่างเงี้ยปิดตาให้หมดเลย
อืม
ตรงนี้ก็คือสามารถมานอนพักผ่อนได้เลยเกือบ1 ชั่วโมงเนาะ
แล้วกันละ
ใช่ค่ะ
เกือบชั่วโมงเดี๋ยวก็หลับ
เราไปตามหาแม่แซมที่กลางวันตามหาที่คลินิกกลางคืนตามหาที่ฟินคลับ
ใช่
จักสิไปใส่แน่พี่น้องชีวิตเขาจะละมือ
พยาบาลฟินแลนด์ไปใส่
จักสิเขาคลินิกจักสิมาอันนี้ฟินคลับอันนั้นอันนี้
เปิดคาเฟ่แล้วอ่ะลูก
จักสิเปิดเราแต่ว่าห้องอีบันนี้เป็นปอบบันนี้
ถ้าเปิดแล้วส้มตำตอนนี้ก็คือไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วนะ ตอนนี้ก็คือหมดแล้วนะทุกอย่างที่จะทำ
แต่ก่อนแม่แบบทุกอาทิตย์เลยนะเนี่ย
แม่มาทำพอดีสุดเลย
ที่วีวีนะที่แม่ไปนะ ทุกอาทิตย์
ต่อไปก็ The Aura Medical Clinic มาเลยค่ะแม่แซม อยากมาแม่ก็บุ๊กกิ้งกังมาเลย
จะต้อง ชวนลูกค้าแบบเห็นบรุมบุมบ้ามมาที่นี่
แม่แซมมาซื้อซาลูกค้าเขียนอยู่ดอก เรากวดเอาลูกค้าอะไรแต่เก่งที่ยังฟินขับมาลา
ใช่
ทำหยอดตัว
ทำยอด
ทำยอดทำอะไรนะคะช่วยการทำมาหากิน เขาถามว่าอะไรอ่ะ ข้อจะเรียนแบบบอส
อืม
ยังก่อน
อะไรนะหมดเลยเปิดคลินิกผู้ใด เป็นยัง
เห็นไหมเขาค่ะ
อ๋อใครจะเรียนบอกใครจะเรียนแบบอีกไหม
เขาขายของได้แล้วเห็นไหมคะ31ถึง6ลูกค้าจะมานะคะ
เลิศ
เห็นไหม
อะไรนะคะ
มีใครจะเรียนแบบบอสบิ๊กโกกิอีกไหมวะฉัน
อ๋อ
จักไปสิเนี่ยแบบพี่อุ้ยกับพี่น้อง
นี่ดอก
หาว่า
มีแบบว่า
ตื่นบอสจะได้โอเควันนี้บอสวินมอง
บำ
บอสจะได้สดชงสดชื่นมานวดมาอะไรอย่างเงี้ย
รุง ตัวนี้คือตัวนี้ ตัวโปรแกรมทรีทเมนต์คือมันเป็นการนวดบำรุงไปด้วยเนาะผ่อนคลายไปในตัวแบบนอนแบบนอนสบายก็จะแบบว่ามันนวดหนาเลยอย่างเงี้ยนะ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นการผ่อนคลายอย่างหนึ่งนะแม่
เสริมประสาทด้วยนาลาย
คอยเปิดไว้สกินเงินฟินขับกับโตเกียวกับพ่อหรอพี่น้อง
ดี
อ๋อไปเข้ามาในคลินิกก็น่าใส่ตอนนี้ไม่ทำอะไรเลย ย่างกายซื้อกันหนาใส่ ตัวจับไปในเพื่อน
เหลือแผ่นมาค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวรอ
เครื่องอะไรนี่เครื่องละกี่แสนกี่ล้านนี่โอ้ยคุณอะ
โอ้ยเครื่องนี้หลายแสนมากเลยค่ะมีครบทุกอย่างมีปั่นทุกอย่างเลย
คุณอะ ระบบเขาสัมผัสได้พี่น้อง
จริงๆถ้าเป็นลูกค้ามาขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการมาร์คฉายแสงเนาะแต่ว่าวันนี้คือด้วยความที่ว่าเวลาเราจำกัด
เออ
เราก็จะเป็นมาร์คทองคำ
โอ้ยเต้นนี่กันหนาเนี่ยนะพี่น้อง โอ้ยระเบิด
รู้สึกว่าหน้าเงาขึ้นไหม
เงามากดู
อันนี้ยังไม่เสร็จนะยังไม่เสร็จนะอันนี้ยังไม่เสร็จนะ
พรุ่งนี้จะต้องกรุงเทพจะต้อง เงามาก
อ่านคอมเมนต์ก่อน
อันนี้คือแผ่นอะไรนี่
แผ่นมาร์คทองคำค่ะ
มันแผ่นสลายมาก อุ้ยพี่น้องจะมาซ่องข้ามเลยบ้านี่
หน้าทองคำ
เงินหมดแล้วพี่น้องมาเปิดคลินิกเงินหมดแล้ว โกกี้อาจจะต้อง
เราจะชวนน้องหลินมาทำหน้าอยู่
บอกน้องลินมาเนี่ย น้องลินท่าขอนยางกับตัว เมื่อนี้มันไหลสวนมันบอกถึงฉันอยู่
ขออนุญาตนะคะ
แฟนเพื่อนชื่ออะไรสั่น
เราวางแผ่นมาร์กเลยนะคะทีนี้จะได้เป็นการหลับตาก่อนนะคะโอเคค่ะ
เย็นมาก
เย็นไหม
ต้องแช่เย็น
โอเค
โอเคค่ะ ลืมตาได้เลยค่ะ
อันนั้นก็จะให้ลูกค้ามาร์กประมาณกี่นาทีคะ
ประมาณ15 นาทีค่ะ
15 นาทีก็คือให้ลูกค้าพักผ่อนไปเลยนะคะเราไม่ได้คุยด้วยแล้วนะ
ใช่ โอเค
โอเค พี่น้องลองลอยกันเด้อเราเจอกันใหม่
เอาบอตีบอต่อตี
บอ แต่ละฝากแน่วันที่7นี่เด้อมาหลายๆเลี้ยงเชื่อเลี้ยงเชื่อแน่เอา
ทุกคนคะฝากหน่อยนะคะ ทุกคนฝากหน่อยนะคะ The Aura Medical Clinic ขอนแก่นนะคะอยู่ที่ซอยเอนเตอร์เทนหรือว่าซอยอะไรว่าอะไรนะคะซอยสุนทรีเก่าใกล้ๆศาลหลักเมืองนะคะทุกคนค่ะ
สุธี
ใกล้สารเมืองเลยเดินถึงเลย
เปิดทุกวัน 11 โมงถึง 2 ทุ่มแล้วก็ที่สำคัญคือเปิดวันแรกวันที่ 7 ใครอยากมาร่วม Enjoy ก็มาได้นะคะ 11 โมงเช้านะคะมาได้ คุณหมอเข้าทุกวันจันทร์พุธศุกร์เสาร์จันทร์พุธศุกร์เสาร์จะมีหมอเข้าตลอดนะคะ พรุ่งนี้ไปหาแฟนที่กทมต้องหล่อหน้าใสออก โอเคเดี๋ยวให้เขาพักผ่อนบำรุงหน้านะคะทุกคนเจอกันที่ The Aura Medical Clinic วันที่ 7 นี้จ้า 7 วันที่ 7 มานี่โปรแกรมหน้าใสอันนี้น่ะ900
7 มาเยอะเดี๋ยวจะเตรียมเก้าอี้ไป 100ตัว
กว่าบาทลดมาก
หนึ่งใบเท่ามี
หนึ่งใบเท้าต้องไม่พอ
มีหม่องจอดรถบ่เนาะที่7นี่สมมติเตรียมบนหม่องแนวนี้
เต็มกับเดี๋ยวเขาไป
ตำรวจจราจรก็เลย
ขอความร่วมมือเพื่อนบ้านก่อนเพราะว่าเพื่อนบ้านค่ะนี่ก็เป็นเจ้าของโรงพยาบาลราชพฤกษ์กับคุยกันในอยู่ไปขอเขาจอดเอา
โอเค
เจอกันนะคะสวัสดีค่ะ